สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกๆคนที่ติดตาม มายเลิฟ เจเจ 598 Channel สวัสดี FC ทุกท่านนะคะ คนเชียงรายหรือว่าทางภาคอีสานของเราทุกๆจังหวัดที่เจอน้ำท่วมนั่นแหละเนาะนะคะ ก็คงจะปลาบปลื้มใจกันนะคะ ตอนนี้ที่เชียงรายก็ได้รับนะคะ ถังฉีดน้ำพระราชทานของในหลวงนะคะ สาธุเนาะ เป็นบุญของประชาชนเรานะคะ ที่มีสถาบันพระมหากษัตริย์นะคะ ไม่ว่าคนไทยเราจะเดือดร้อนยังไง ความช่วยเหลือความห่วงใยส่งถึงประชาชนไม่เคยขาด และก็ถึงก่อนหลายๆคนหลายๆท่านนะคะ อันนี้คือคนไทยเราปฏิเสธไม่ได้นะคะ คนที่มองเห็น คนที่เปิดใจนะคะ รับรู้ข่าวสารก็จะเห็นสิ่งนี้เกิดขึ้นทั่วทุกภูมิภาคในผืนแผ่นดินไทย จากน้ำพระทัยของในหลวงของเรานะคะ สถาบันพระมหากษัตริย์ ในหลวงพระราชินี และก็รัชทายาททุกๆพระองค์นั่นแหละค่ะ จะส่งความห่วงใยถึงประชาชนทุกคนในนะคะ ทุกพื้นที่ที่ประสบภัย ไม่ว่าจะภัยธรรมชาติในด้านไหนก็แล้วแต่นะคะ คือแม้แต่ภัยที่ตัวเองไปเจอมานะคะ อย่างยกตัวอย่างเช่น ขุนน้ำนางนอนใช่ไหมคะ ที่น้องๆเข้าไปติด ก็ได้ความช่วยเหลือจากในหลวงของเรานะคะ หลายๆสิ่งหลายๆอย่างทุกด้านเลยล่ะค่ะเนาะ อันนี้ก็คือเป็นความโชคดีของคนไทยเรานะคะ อันนี้คนไทยเราต้องตระหนักและก็คิดตรงนี้ให้มากๆนะคะ แล้วก็ตอนนี้บ้านเมืองเรามันเจอหลายอย่างรุมเร้า เราคนไทยทุกคนต้องช่วยกันนะคะ มาปกป้องประเทศชาติบ้านเมืองของเรา ปกป้องเสาหลักของประเทศเราให้ยังคงยืนมั่นนะคะ ด้วยชาติศาสนาสถาบันพระมหากษัตริย์ของเรานี่แหละค่ะ เป็นประเทศไทยของเราทุกวันนี้นะคะ ก็ได้จากสามสถาบันหลักนี่แหละค่ะ ประชาชนคนไทยเราเดือดร้อนขนาดไหนเห็นไหมคะ ก็ได้สถาบันพระมหากษัตริย์นี่แหละค่ะ โรงครัวพระราชทานนะคะ โอ้ย ถุงยังชีพพระราชทาน มีเยอะแยะมากมายพระราชทานนะคะ รถพยาบาลพระราชทาน รถกู้ภัยพระราชทาน เรือ โอ้ย สารพัดมากมายเหลือเกินกับสถาบันพระมหากษัตริย์ที่ให้ประชาชน โดยไม่หวังสิ่งตอบแทนใดๆเลยนะคะ ขนาดถุงยังชีพช่วยน้ำท่วม ในถุงยังชีพยังมีเงินยัดอยู่ในนั้นน่ะ คนที่ได้รับถุงยังชีพย่อมรู้อยู่แก่ใจนะคะ ทุกคนรู้อยู่แก่ใจ เปิดใจนะคะ จะได้รู้ว่าอะไรของแท้อะไรของเทียมนะคะ อันนี้อยากให้ประชาชนได้เห็นสิ่งนั้นนะคะ ได้เห็นสิ่งที่ท่านทั้งทุกๆพระองค์น่ะทำกับประชาชนด้วยความห่วงใยความปรารถนาดี ความหวังดี ความห่วงใยนั่นแหละค่ะ จึงมีสิ่งของต่างๆ ลงไปถึงมือประชาชนโดยไม่ได้หวังสิ่งใด ๆ เลยว่าประชาชนจะมาตอบแทนท่านยังไงนะคะ แต่ก็ให้ไปเพราะความห่วงใยนี่แหละของความมีจิตที่เมตตานะคะ คนไทยเราอะถ้าไม่มีจิตใจที่คับแคบเนี่ยต้องมองเห็นสิ่งนั้น ต้องมองเห็นสิ่งนั้นใช่ไหมคะทุกคนเห็นไหมตอนนี้ที่เชียงรายน้ำก็ลดแล้วเนาะแต่ทางภาคอีสานเรายังมีน้ำอยู่ใช่ไหมคะน้ำยังท่วมอยู่นะบางจังหวัดนะคะ ตอนนี้เขาท่วมเยอะเลยแหละนะคะ แต่ที่เชียงรายน้ำเริ่มลดแล้วใช่ไหมคะ บ้านเรือนคนน่ะ โคลนมันเข้าไปอยู่ในบ้านน่ะเต็มจนถึงหลังคาบ้านนะคะเนาะเกือบมิดหลังคาบ้านน่ะนะคะ เหลือไม่กี่เซนเองน่ะจะถึงหลังคาบ้านน่ะแล้วดินน่ะเวลามันแห้งไปแล้วน่ะมันจะแข็งตัว แล้วคนแต่ละคนเนี่ยต้องดูแลบ้านของตัวเองทำยังไงบ้านตัวเองจะเอาดินออกมาได้จะสะอาดได้เนี่ย ท่านก็ได้พระราชทานเครื่องฉีดน้ำนี่แหละค่ะ แล้วก็ทหารของพระราชานี่แหละ ทหารผู้ปกป้องประเทศชาติบ้านเมือง ผู้ช่วยเหลือประชาชนนี่แหละค่ะ ลงพื้นที่ไปช่วยเหลือนะคะ ก็อาจจะมีสสนะคะ ลงไปช่วยไปอะไรบ้าง แต่หลักๆก็คือทหารลงไปช่วยเหลือประชาชน จิตอาสานะคะ กู้ภัยต่างๆ ในวันน้ำท่วม แต่พอน้ำลดเนี่ยก็จะมีจิตอาสาทหารนี่แหละค่ะที่ไปช่วยนะคะ เอาดินเอาอะไรออกจากบ้านเราทำความสะอาดไม่ว่าจะเป็นถนนหนทาง ก็ได้ทหารนี่แหละค่ะ เห็นไหมคะ เข้าใจหรือยังว่าทำไมประเทศไทยของเราจึงต้องยังมีทหาร ต้องยังมีสถาบันพระมหากษัตริย์ ต้องมีคนดีในสังคมมาก ๆ ในประเทศไทยเราไม่ว่าจะเป็นจิตอาสามูลนิธิต่าง ๆ นั่นแหละค่ะ ที่เป็นคนไทยที่มีจิตใจเมตตา มีจิตที่เป็นกุศลช่วยเหลือซึ่งกันและกัน นี่คือน้ำใจของคนไทยนะคะ ควรจะรักษาไว้ให้ชั่วลูกชั่วหลาน สั่งสอนสืบกันไปนะคะ ต่อเนื่องกันไปนะคะ ว่าเราต้องพึ่งพาซึ่งกันและกันช่วยเหลือซึ่งกันและกัน มีจิตใจที่ช่วยเหลือเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ซึ่งกันและกัน ไม่ใช่มาสั่งสอนให้เด็กๆ ไม่เคารพผู้หลักผู้ใหญ่ไม่เคารพนะคะ กฎหมายบ้านเมือง ไม่เคารพสถาบันไม่ นะคะเคารพทหาร ทุกอย่างจะเอาออกไปหมดเนี่ยมันเป็นไปไม่ได้ ประเทศไทยเรามันต้องพึ่งพาซึ่งกันและกัน แล้วเหนือสิ่งอื่นใดสถาบันพระมหากษัตริย์ขาดไม่ได้แน่นอน คนไทยต้องมีสถาบันพระมหากษัตริย์ ปก เศียรปกเกล้าของคนไทยเรานี่แหละนะคะ จะรอให้นักการเมืองไปช่วยเหลือไปลง มันไม่มีทางหรอกค่ะ เห็นไหมคะ น้ำท่วมมาจริงๆรอให้น้ำลดก่อน รอให้น้ำไหล ไม่ไหลเชี่ยวก่อน จึงจะเข้าไปช่วย ตัว เห็นไหมรอไปนะคะ แล้วก็ช่วยเหลือตัวเองไปก่อนนะ เพราะว่า ยังเข้าไม่ถึงอ่ะ ต้องรอก่อน รออะไรก็ไม่รู้อ่ะนะคะ แต่ต้องรอ คนเหล่านั้นก็ต้องช่วยเหลือตัวเอง ถ้าไม่ได้ทหารลงไปช่วย ไม่ได้ความช่วยเหลือจาก สถาบันพระมหากษัตริย์จะเป็นยังไง เห็นไหมคะ ประจักษ์ชัดแจ้งแล้วใช่ไหม ทั้งที่ เป็นอย่างนี้มาทุกปี แต่ก็ยังไปเชื่อคารมปากของนักการเมือง นะคะ ไปสนับสนุนอยู่ได้ คนที่จะล้มล้างสถาบันพระมหากษัตริย์นะ คนที่จะผลักดันเอาแต่พม่า เอาแต่ต่างด้าว เอาแต่คนอพยพเข้าบ้านเข้าเมือง คนที่ฉ้อโกงโกงไปเท่าไหร่ กลัวความโกงของตัวเองจะโผล่มาให้ประชาชนเห็น หันไปแก้กฎหมายกันน่ะ ผลักดันแก้กฎหมายเพื่อ ปิดบังการฉ้อโกง ที่มีอยู่ในอดีตของตัวเอง กลัวว่ามันจะโผล่ออกมาเยอะเกิน กลัวประชาชนจะรู้ เลยต้องไปแก้กฎหมาย เพื่อไม่ให้สิ่งนั้นออกมาประจานตัวเอง แทนที่จะลงไปช่วยเหลือประชาชน ประชาชนคิดเอาแล้วกันนะคะ คิด คิด และก็คิด เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้สวัสดีค่ะ พรุ่งนี้ค่ะ คืนนี้นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ค่ะ